สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็แล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดี กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านนามั่ง ตำบลบ้านยวด อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี พี่น้องแฟนเพลงจากทุกสถานที่ที่มานั่งชมให้กำลังใจชมการแสดงของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย กราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพ ท่านเจ้าอาวาสพร้อมคณะเจ้าภาพและคณะกรรมการการจัดงานทุกๆท่านที่เมตตาลูกหลานชาวใจเกินร้อยพร้อมแอนอรดีมาทำการแสดงในงานอันยิ่งใหญ่ฉลองโบสถ์ปิดทองฝังลูกนิมิตในครั้งนี้ครับ หากผิดพลาดสิ่งใดกราบขออภัยไว้ด้วยครับ ซั่นพี่น้อง บอสบอยศิริชัยแล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ลาวก็ไปปิดทองฝังลูกนิมิตอีกแล้วครับพี่น้อง แสดงถึงเช้าลงเวทีแล้วมาทำบุญปิดทองฉลองพระอุโบสถ วัดป่าบ้านม่วง นามั่ง นามงคล ขออุทิศบุญนี้ให้พี่น้องที่สนับสนุนได้รับบุญทุกท่านนะครับ ซั่นพี่น้อง แล้วก็ไปร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตหลังจากลำสอดแจ้งแล้วพี่น้อง สุดยอดมากพี่น้องจ้า บอสบอยศิริชัย FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ เพิ่นก็ว่าอุดรหนาวแล้วเด้พี่น้อง หนาวหนาวว่าซั่น บอสบอย แล้วเพิ่นก็นั่งเว้ากัน FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ เมื่อไหร่จะได้ทำมาทางสมุทรสาครอีก วันนั้นไปดูใจเกินร้อยที่สมุทรสาคร โชว์มีแต่โชว์สวยๆ ค่ะ แดนเซอร์เต้นพร้อมเพรียงกันมาก ชอบ ซั่นพี่น้อง FC เพิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์พี่น้อง พี่สะใภ้ที่สุดก็คือลูกชายของพ่อบอยแม่แอน น้องกาฟิลน่ารักมากเลยค่ะ เข้าไปหาเขาน่ารักมาก พูดเพราะมาก น่าเอ็นดูมาก เด็กคนนี้ไปมอบรางวัลให้เขา พูดเพราะน่ารักที่สุดเลย น้องกาฟิลว่าม่วนคักว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า เปิดให้ดังถึงบ้านดงผักเทียม ตำบลสร้างคอม อำเภอสร้างคอมเลยจ้า หลานสาวหนาวมาให้กำลังใจหน้าฮ้านบ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าอากาศหนาวหลายอยู่จังหวัดอุดร ก็เลยบ่ได้มาให้กำลังใจหน้าฮ้านว่าซั่นพี่น้อง ตัวเล็กกว่าเพื่อน แต่แดนเซอร์ก็เต้นได้แข็งแรงมาก พร้อมเพรียงกันมาก น้องร้องเพลงเพราะมากค่ะ อยู่ใกล้ใกล้หล่อมาก พูดเพราะ เด็กคนนี้มีความสามารถค่ะ น้องกาฟิลน่ารักที่สุดเลยพี่น้อง น้องกาฟิลเสียงดีซั่นพี่น้องว่าน่ารักคักพี่น้อง FC ก็คอมเมนต์รัวๆ เอา ส่งกำลังใจให้นะคะ ลูกชายหล่าพ่อบอย น้องกาฟิลเป็นหนุ่มแล้วหล่อมากค่ะ ขอให้พี่บอยรักษาสุขภาพตอนหน้าหนาวด้วยนะครับ สู้ๆปังๆครับ ขอให้เป็นกำลังใจให้เด้อครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเป็นกำลังใจให้บอสบอยซ้อแอน ขอให้เฮงๆปังๆด้วยจ้า ฤดูกาลหนาวแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆปังๆ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ๋า FC พร้อมพี่น้อง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย